ชาผักเชียงดาสินค้าตัวแรกของเราเลย ก็ช่วยกันทำในครอบครัวผ่านมาแล้ว หก ปีค่ะ ช่องทางการตลาดของมณีชาเรานะคะ จะเน้นไปในทางออนไลน์ค่ะ เป็นหลักที่เราภูมิใจมากๆ มันก็เป็นเรื่องของลูกค้าเลย มีสุขภาพที่ดีขึ้น เขาแบบติดต่อเรากลับมาว่าเขารู้สึกดีใจที่เขาแบบว่าสุขภาพดีหายอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เราทำให้มันดีขึ้นออกมาเป็นสินค้าออกมาเป็นโรงงาน ส่วนที่ในละแวกหมู่บ้านเราเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราได้กระจายรายได้ในหมู่บ้าน ก็คือในลูกไร่ที่มาปลูกผักให้เรา เขาก็มีรายได้ไปจุนเจือครอบครัว ชาผักเชียงดาถุงเนี้ยจะถุงละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ส่วนสินค้าตัวที่สองจะเป็นตัวแคปซูลผักเชียงดา ตัวนี้จะกระปุกละ สองร้อยห้าสิบ บาท ต้นทุนเราก็จะมีอยู่หลายปัจจัย แต่หลักๆแล้วก็คือในเรื่องของเรารับซื้อผัก จากลูกไร่ของเรา แล้วก็ในส่วนของโรงงาน โรงงานก็จะมีค่าคนงาน แล้วก็ต่อมาเป็นค่าน้ำ ค่าไฟ แล้วก็ค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดทั่วไปในโรงงาน รวมๆทั้งหมดเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สองแสน บาทค่ะ รายได้นะคะ ต่อเดือนก็จะอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่แสน บาทค่ะ
ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อทรายนะคะ มณีรัตนาทิโวนาค่ะ อ่า เป็นเจ้าของมณีชาเฮิร์บนะคะ เป็นไร่ผักเชียงดาค่ะ อ่า ไร่ของเราตั้งอยู่ที่ อ่า บ้านขัวมุง ตำบลขัวมุง อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ช่วยเล่าที่มาของมณีชาชาผักเชียงดาหน่อยครับ
ที่มาของมณีชาของเราเลยนะคะอ่าก็เกิดขึ้นจากครอบครัวของเราเอง ก็คือคุณพ่ออ่าเขาออกจากข้าราชการมา ก็มาอยู่บ้าน มาอยู่บ้านก็ปลูกผักเชียงดาที่สวนที่เรามีอยู่ พอเราปลูก แล้วเนี่ย มันก็ทำให้เราได้ผลผลิตเป็นยอดผักเชียงดาตอนแรกเราก็ขายเป็นยอด แต่ต่อมาแล้วเนี่ย ผักมันก็เยอะขึ้น จำนวนมันก็เยอะขึ้น เราก็เลยนำมาคิดปรับทำเป็นสินค้าอะไรดี แล้วมันก็ออกมาเป็นตัวชาผักเชียงดาก่อนค่ะ เป็นสินค้าตัวแรกของเราเลย ก็ช่วยกันทำในครอบครัว คุณพ่อคุณแม่ก็ช่วยกันคิด ช่วยกันทำในขั้นตอนวิธีทำต่างๆ แล้วก็จนทุกวันนี้ก็คือผ่านมาแล้ว หก ปีค่ะ เราก็ได้ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ชาผักเชียงดา แล้วก็ตัวแคปซูลผักเชียงดาเพิ่มขึ้นมา เป็นสอง สองผลิตภัณฑ์สินค้าค่ะ
พื้นที่ในการผลิตชาของเราครับ
พื้นที่ในการผลิตชาของเรานะคะ เราจะแบ่งอยู่เป็นสองส่วน ส่วนแรกก็จะเป็นสวนที่เราปลูกก่อนนะคะ สวนของเราเองเนี่ยเราเริ่มต้นที่ประมาณหนึ่งไร่หนึ่งไร่เนี่ยเราปลูกเอง แล้วพอเราทำชาผักเชียงดาออกมา มันก็ขายได้ เราก็เลยเพิ่มให้คนในหมู่บ้านเนี่ยมาปลูกผักเชียงดาให้เราเนี่ยค่ะ ตอนนี้รวมๆก็ประมาณ สิบห้า ราย มีคนปลูกผักเชียงดาทั้งหมด สิบห้า รายให้เราที่ปลูกให้เราเลยนะคะ แล้วก็ในพื้นที่ของโรงงานเองเนี่ยในบ้านก็จะประมาณหนึ่งไร่เหมือนกันค่ะ ที่เป็นในส่วนของโรงงานของเราทั้งหมดค่ะ
รูปแบบการปลูกผักเชียงดาของเราครับ
รูปแบบการปลูกผักเชียงดาเราก็จะปลูกเป็นแนวเรียงไปนะคะ ซึ่งการปลูกเนี่ยก็ไม่ยากเลยค่ะ ก็คือเหมือนเราปลูกผักทั่วไป แล้วก็เอาปลูกลงดิน แล้วเราก็รดน้ำเท่านี้แหละค่ะ คือจริงๆแล้วผักเชียงดาเขาปลูกง่าย เขาก็จะเติบโตเป็นไม้เลื้อย การที่จะให้เขาเลื้อยไปได้เนี่ย เราก็เลยต้องทำเป็นซางไม้ขึ้นมา เป็นตามตามแนวที่เราปลูกผักไป แล้วเพื่อให้เวลาเขาเลื้อยมาแล้วเขาจะได้พันอยู่กับซางไม้ตรงนั้นแล้วก็ส่วนของเรา ของลูกไร่ของเรารวมถึงของเราเองเนี่ยเราจะปลูกแบบไม่ใช้สารเคมีใดๆเลยนะคะ ส่วนหญ้าแล้วก็ใช้วิธีถอน แล้วก็ถ้าเราจะใส่ปุ๋ยจริงๆเนี่ยก็จะใช้เป็นปุ๋ยชีวภาพ ก็คือจะเป็นพวกขี้วัวขี้ไก่อะไรพวกนี้หรือว่าเป็นตัวปุ๋ยอินทรีย์แล้วนะคะ แล้วก็จะมาใส่ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยคือมันมันจะไม่ไม่ได้ยากเลย มันจะปลูกง่ายมากแล้วเราก็แค่รดน้ำเราจะต้องรดน้ำเขาให้อ่าให้เขาได้รับน้ำเพียงพอเขาก็จะออกเป็นใบสีเขียว แล้วก็โตเต็มที่แล้วก็สวยงามค่ะ
ช่องทางการขายและช่องทางการตลาดของเราครับ
ช่องทางการตลาดของมณีชาเรานะคะ ก็จะเน้นไปในทางออนไลน์ค่ะ เป็นหลักก็คือใน แอป Facebook Shopee แล้วก็ Lazada แล้วก็มีขายทุกช่องทางเลยนะคะ ส่วนคนที่อยู่แบบว่าละแวกใกล้เคียงออยู่ในเชียงใหม่เขาจะมาซื้อที่หน้าโรงงานก็สามารถมาซื้อได้เลยนะคะ
ช่วยบอกรายได้ของไร่มณีชาเราหน่อยครับ
รายได้นะคะต่อเดือนก็จะอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่แสนบาทค่ะ รายได้ตัวเนี้ยเราก็จะมาจากสินค้าสองตัวนี้ของเราเลยนะคะ ตัวแรกก็คือเป็นชาผักเชียงดาถุงเนี้ยจะถุงละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ส่วนสินค้าตัวที่สองจะเป็นตัวแคปซูลผักเชียงดา ตัวนี้จะกระปุกละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ มันจะเป็นรายได้หลักของเราเลยค่ะ ส่วนเรื่องอ่าต้นทุนนะคะ ต้นทุนเราก็จะมีอยู่หลายปัจจัย แต่หลักๆแล้วก็คือในเรื่องของเรารับซื้อผัก จากลูกไร่ของเรา แล้วก็ในส่วนของโรงงาน โรงงานก็จะมีค่าคนงาน แล้วก็ต่อมาเป็นค่าน้ำ ค่าไฟ แล้วก็ค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดทั่วไปในโรงงาน รวมๆทั้งหมดเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สองแสน บาทค่ะ
ช่วยบอกข้อดีของการมาทำชาผักเชียงดาหน่อยครับ
โอ้ข้อดีของที่เรามีโรงงานผลิตชาขึ้นมาเนี่ยมันมันมีหลายข้อมากเลย ที่เราภูมิใจมากๆ มันก็เป็นเรื่องของลูกค้าเลย ก็คือเริ่มต้นมาเราเริ่มต้นจากเล็กๆอยู่แล้วเราเราผลิตออกมาแล้วลูกค้าทานไปแล้วลูกค้า อ่าเขาเรียกว่ามีสุขภาพที่ดีขึ้นเขาแบบติดต่อเรากลับมาว่า เขารู้สึกดีใจที่เขาแบบว่าสุขภาพดีหายอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เราทำให้มันดีขึ้นออกมาเป็นสินค้าออกมาเป็นโรงงาน ที่ผลิตสินค้าให้มันดีที่สุดในเรื่องของตัวผักเชียงดาส่วนที่ในละแวกหมู่บ้านเราเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราได้กระจายรายได้ในหมู่บ้านก็คือในลูกไร่ที่มาปลูกผักให้เราเขาก็มีรายได้ไปจุนเจือครอบครัวแล้วก็คนที่มาทำงานในโรงงานของเราเองเราก็ได้ช่วยเหลือเขาได้ได้มอบอาอาชีพให้เขาอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งหมดนี้มันก็เป็น แรง แรงบันดาลใจที่เราทำทำให้เรารู้สึกดีในทุกๆวันแล้วก็สุดท้ายแล้วมันมันก็ทำให้เป็นเขาเรียกว่าเป็นรายได้เป็นรายได้หลักของเราขึ้นมาเลยจากที่เราคิดไม่คิดว่ามันจะเป็นรายได้หลักแต่มันก็ เขาเรียกว่าระยะเวลาที่เราขายมาประมาณหกปีตอนนี้มันก็เป็นรายได้หลักของครอบครัวเราที่เราทำมาตั้งแต่เล็กๆ
ช่วยฝากถึงเกษตรกรที่สนใจอยากจะปลูกผักเชียงดาหน่อยครับ
สำหรับใครที่แบบว่าอยากจะปลูกผักเชียงดานะคะก็สามารถซื้อต้นกล้าไปปลูกไว้ที่บ้านได้เลยอย่างน้อยก็หนึ่งต้นสองต้นในแต่ละครัวเรือนแล้วเวลาวันไหนที่เราอยากจะทานเป็นตัว เมนูผัดผักเชียงดาใส่ไข่ แกงผักเชียงดาใส่ปลาแห้งหรือว่าเวลาเรามีน้ำพริกอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถลวกกินกับน้ำพริกได้ก็คือเป็นผักที่มีประโยชน์และมีสรรพคุณที่ช่วยในเรื่องของเบาหวานความดันไขมันนะคะลูกค้าหรือว่าคอเลสเตอรอลต่างๆหรือแม้กระทั่งว่าลูกค้า อ่าไม่ได้เป็นโรคอะไรเลยลูกค้าก็สามารถทานผักเชียงดาได้เพราะว่ามันจะมีประโยชน์กับลูกค้า อ่าอยู่แล้วนะคะแล้วก็ในส่วนของใครที่แบบว่าไม่อยากจะ อ่าเสียเวลาทำอาหารหรือว่าไม่อยากจะกินผัดผักเชียงดาทุกวันอย่างเงี้ยนะคะมันอาจจะเกิดการเบื่อเราก็ แนะนำเป็นตัว ชาแล้วก็แคปซูลผักเชียงดาของมณีชาของเรานะคะสามารถทานได้ทุกวันถ้าแบบนี้ไม่เบื่อแน่นอนค่ะ
ช่องทางการติดต่อของไร่เราครับ
ช่องทางการติดต่อนะคะลูกค้าของเราเนี่ยจะมี Facebook นะคะลูกค้า Facebook ของเราก็จะชื่อว่ามณีชานะคะลูกค้าชาผักเชียงดานะคะลูกค้าพิมพ์ว่ามณีชาได้เลยแล้วก็ช่องทางที่สองก็คือ Shopee นะคะ Shopee ก็จะเป็นร้านชื่อมณีชาค่ะเหมือนกันส่วนช่องทางที่สามก็จะเป็น Lazada นะคะลูกค้าลูกค้าสะดวกช่องทางไหนเนี่ยสามารถเลือกอ่า แชทมาหาเราได้เลยหรือลูกค้าที่ไม่สะดวกที่จะแชทพิมพ์ข้อความสามารถโทรศัพท์ได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์แป ด เจ็ด สาม ศูนย์ สี่ แปด สาม ห้า หก ค่ะ เป็นเบอร์ของมณีชาเราเองนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยู่ใกล้ โรงงานของเราอยู่เชียงใหม่ ก็สามารถมาซื้อได้ที่หน้าร้านได้เลยค่ะ อยู่ที่อำเภอสารภี บ้านขัวมุงนะคะ สามารถมาได้เลยอยู่ที่หน้าวัดขัวมุงเลยค่ะอ๋อ แล้วก็ส่วนช่องทาง ไลน์ นะคะ ลืมแจ้งไป ไลน์ ของเรา ไลน์ Official ของเรานะคะ จะเป็น แอส ไอ มณีชาค่ะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ M A N E E แล้วก็ C H A ค่ะ แอทมณีชาค่ะ ค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณเพจเกษตรกรไทยสร้างรายได้นะคะ แล้วก็ใครที่สนใจมณีชานะคะ สามารถติดต่อเรามาได้เลยนะคะ ตามช่องทางที่เราบอกไปเมื่อกี้นะคะ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากค่ะ